สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ตรงกับวัน จันทร์ที่ 5 สิงหาคม 2567 วันนี้ฮ้อยพร ใส่เบ็ด 50 หลังนะครับ เยอะสุดในรอบที่เคยใส่ มาดูว่า จะได้กี่ตัวนะครับ จะหมานไหม ครับเดี๋ยวค่อยลุ้นกัน ต่อไปนะครับ โอ้พันกอข้าวอยู่นะครับ หลังนี้ อยู่ไหม ไม่อยู่นะครับ หลังนี้อยู่ อยู่ กระดุกกระดิกอยู่ ได้อยู่นะครับ ปลาดุกครับปลาดุก หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม โอ้ ครับอ้าว แต้มกลับมาเลยกว่าเลย มาเลย ใส่สวย มุดมุดนะครับมุดมุดแล้ว โอ้ย ไหนล่ะ โอ้ นี่แหละ อ้าวได้แล้วครับได้แล้ว แต้มที่สองครับแต้มที่สอง มาเลยมาเลย ครับ ไปก่อนนะครับไปครับ ขอน้อยมากินแล้ว ขอน้อยนะครับขอน้อยมากิน ครับปลา เข็งนะครับ ปลาหมอคางขาวนะครับ ไม่ใช่คางดำ ติดเหมือนกัน ยามรอบสองนะครับ
โอ้เป็นห้อยห้อยพ่องกัน หลุด หลุดหลุด ห้อย เห็นอยู่
ยามรอบสองรอบแรกได้ ปลาดุกสองตัว ปลาขอน้อยสอง ปลาเข็งสอง ได้หกตัวนะครับรอบแรก น้ำมันออกมาเอาใส่อยู่ตัวนี้ นี่นะ
ร้อน
ร้อน
กินเหมือนของ
ร้อนดีแห้งเลยร้อนเกือบสุดหลังเลยล่ะเนี่ยงาน
มันเว้นเด้
รอบสองกับเปลี่ยนเลยก็ยังร้อนอยู่ หลุนหลุน ร้อนว่าวุ่น สายเสือก ดึงบ่คือจังดึงอยู่เด้ เกี่ยวอยู่ได้ล่ะ ที่เกี่ยวอยู่
หลอน ฟังทีก่อน
เออหลายครับ
มาตัดเลย ไปทางนี้
มันก็เป็นตาอันนี้อยู่ได้เนาะ
ก็ขอใส่นี่แถวนี้บ่หมานมันสิหมานช่วง
เออพูดละหมานช่วงนี้บ่ปานใดอยู่ ร้อน
มันเที่ยวอยู่
<laughs> ก็หลายอยู่เลยเนาะนี่เนาะ
โอ้ ย
ไอ้ที่เกี่ยว
แลนมันบ่ม่วนแลนบ่ทนลุก กลับนี่แหละเรื่องสิข้างหน้า
โอ้เสือกเสือก ตัวนี้เสือก ดึงมาเนาะ ปลาเข็ง ติดเลิกบ่ อ้อข้างๆปากมัน หักเบ็ด
พ่อเทดินบ่ได้ มันสิตายแล้ว
รอบสองอ้อตัวใหญ่อยู่ ปลาเข็งปลาเข็ง
พอดีแล้ว
งานอยู่
มันน่ะ
ไปไป นี่ความหวัง หลังนี่ขั้นนี่ บ่
เออ
มันหมออยู่น้ำมัน
อ๋อมันบ่ทันมาฮอด มันฮอดรอบมัน โอ้มันเอาไปกินอยู่ตัวนี้ฮะ มันเอาไปกินอยู่เนาะ
มีสองหลังยวบยวบบ่
นี่
ยวบ
ป้าเนี่ยสิ
นี่ นี่แล้วว่า ได้แล้วได้แล้วเอาไปลุ้นละ
เจอปลาดุกหน่อยตัวหน่อย
โอ้ใส่หน่อยพุ่นเนาะ เอาได้ปลดได้ไหมใส่นี่
ลูกมัน
<laughs> หน่อยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน นี่ก็คือเลยเนาะ มองนี่ก็คืออยู่งาน
เดี๋ยวมันก็มา มันก็กินอยู่ มันน่ะเบ็ดใหญ่
เออมันหลงมาจากไหนบ่นี่มันติดมาจากไหนนะ
เบ็ดใหญ่ก็ กินคือกันละ เบ็ดใหญ่กินตัวใหญ่แล้ววะ เนาะ
แม่นอยู่ก็เลยว่าเอ้า บ่แน่ล่ะ
แนวไปอยู่ตัวใด มันมีอยู่ดอกปลา มันบ่ถืออยู่ซื่อดอก
มันก็แล่นหากินเหยื่อคือกันเนาะ
โอ้ย
อีกหลังหนึ่ง
หน่อยทำคือจะไปแล้ว เดี๋ยว
ว่าหยัง
อันนี้
ลูกหน่อยบ่
พวกคนหน่อยวะ
<laughs>
ที่จังคน หยวบหยวบบักแห้งเองเนาะ เสียงเพิ่นดีที่จัง กินเลิกบ่นี่ กินเลิกเป็นอาหารเฮามื้ออื่นเช้าแหละ โตเป็นตะตุดบ่ตุดเนาะ โตเป็นตะ
แม่น
ตัวนี้เอาไว้ก็ไปกับมันตายเฮาก็อัวเอือบ คั่ว
แต่ก่อนก็ดึงอยู่เลย แต่ว่าแนมไปก็ยังเห็นดินนะ <laughs> น้ำก็บ่ค่อยปานใด
เห็นดินบ่ผิด ห้อยปลามันสวบ ปลาน้อยก็สวบมันตายก่อนนะ ปลาน้อยมันกินบ่ได้มันก็สวบสวบยำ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 ให้มันตาย
ถ้ามันตายมันก็บ่ค่อยจะกินนะ
ปลาใหญ่มาแล้วบ่เห็นเด้ บ่ดิ้น
หลังนี้ก็หมออยู่ หม่องทำเลนี่ว่ามัน จัดเต็มเลย
หยังมาเพิ่น เคยได้
อ้าว นี่หลังสุดท้าย
นี่หลังเคยได้นะ มันนำมาใหม่
มันหนูเลย
หนูกับกระแต
นี่หลังสุดท้าย สรุปรอบสอง ได้3ตัวนะครับไม่ ปลาดุก ยังสดอยู่เลยล่ะเนาะ
สด
ยบนะครับ โอ้ปลาช่อนครับปลาช่อน ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่หน่อยเห็นมองทันทีมองมัน
<laughs>
ครับ
ตัวเขื่องๆอยู่
เลิกว่าล่ะ มันเกลือมันจกมันออกง่ายเลย เดี๋ยวจังหวะมัน
นี่มันสิหลุดเลยนี่
รุดก็ดีดึงออกมาเลยค่อยๆ มันเกลือมันรุดเลย เคยได้อยู่ตรงไหนเอ้า
ไม่บ่ายมั้งเหรอเขาคือบ่เห็นหงเว้ย
เดี๋ยวกันนะ ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ก็ตรงกับวัน อังคารที่ 6 สิงหาคม 2567 วันนี้ก็ มายามเบ็ดตอนเช้านะครับมาลุ้นกันว่า จะมานไหม จะได้กี่ตัวนะครับวันนี้ รอบเช้า อันนี้เป็นนาข้าวก่ำนะครับ นาข้าวก่ำจะสีนี้ ถ่ายคลิปไม่ค่อยถนัดนะครับ มาคนเดียวถ้ามาสองคนนี่ก็จะ ได้ดีอยู่ ครับก็จะ ถ่ายเอา ที่มันติดก็แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ครับ โอ้น่าจะติดเต่านะครับ โอ้ย มานี่มานี่มานี่โอ้ กินลึกไหมนี่ มาเดี๋ยวไฟแช็กมาด้วย มาพี่มาพี่มาพี่ เดี๋ยว ปล่อยแล้วไปเด้อ ไป ไปแล้ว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  ไวอยู่ ติดเต่านะครับ สรุปผลเช้านี้ บ่หมานนะครับ ไม่หมานปลา ได้เต่าตัวหนึ่งก็ปล่อยไปแล้ว ครับก็ขอยุติไว้เพียง เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ